มาต่อกันนะคะที่วันอังคารนะคะ คิวต่อไปคือวันอังคารนะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เรื่องมงคลใดนะจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เริ่มกันเลย ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อยนะคะ นะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะโชคชะตาวาสนาของคุณ กับโค้งสุดท้ายนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชัดเจนไหมเอ่ย เข้ามาแล้วฝากทักทายด้วยนะคะ ถ้าทักทายได้ <laughs> ถ้าทักทายได้นะ สวัสดีค่ะ ดูจากไหนกันเอ่ยสวัสดีจากนอร์เวย์นะคะจะบ่ายสองแล้วอยู่ทางนี้ วันอังคารคุณนงรักวันอังคารโอเคค่ะ คุณคิรานาริ ชัดมากโอเคชอบมากเลยคำว่าชัดมาก ชัดมากแล้วดังมากไหมคะ <laughs> บางทีที่ดิฉันโพสต์หัวข้อไปนะว่า ชัดมากอะไรอย่างเงี้ยมันคือ คุณภาพของเสียงเราดีขึ้นแล้วนะคะจากแต่ก่อนมีปัญหาเรื่องเสียงตลอดเลย อ่ะ คนที่เกิดวันอังคารเป็นคนกล้าหาญนะคะกล้าหาญใจใหญ่ใจโตพอสมควรนะวันอังคารแต่เป็นคนที่ฉลาดนะคะ ฉลาดมาก ถ้าวางแผนอะไรแล้วจะพลาดยากนิดนึงนะคะ มาค่ะ แสดงว่าตัวนี้อยากออก ยินดีและดีใจด้วย <laughs> Money New นะจะมีข่าวเรื่องการเงินเข้ามานะ เลิศใครมาฟังมาเจอนะคะคลิปนี้ขอให้คุณโชคดีปังๆเลย Strength นะคะ Self Control Correct สี่ถ้วยนะ Temperance อุ้ยโชคลาภมาเยอะอะเซอร์ไพรส์มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นแน่นอน นะคะ อาจจะมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นแต่มันทำให้คุณแบบได้ข่าวดีได้มีปาฏิหาริย์แหละ นะโดยเฉพาะในเรื่องของเงินนะ ว้าย10เหรียญ ร่ำรวยค่ะ Family Unity ความสุขความอบอุ่นนะคะ ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ ในเดือนธันวา โอ้โห วันอังคาร เวลานี้เวลาเท่าไหร่ทำไมปังจังเลยนะคะ <laughs> Nine of Cups นะคะ Business นะคะ Fulfill คุณได้เติมเต็มนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่สโรจน์ภาพเสียงชัดอะไรนะ <laughs> ภาพชัดเสียงชัดนะคะ ไม่ชัดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วค่ะ หมดปัญญาค่ะ ต้องชัดค่ะ เอาก้าวหน้า ก้าวข้าง ก้าวซ้าย ก้าวขวานะคะ คนที่เกิดวันอังคาร 1 2 1 2 1 2 โอ้โห วันอังคารในเดือนธันวาคม เป็นช่วงที่มีบาง ไม่ใช่มีบางอย่างอ่ะ มันมีหลากหลายเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นงาน ความสุขนะคะ การเงินอย่างเงี้ย เกิดขึ้น ช่วงนี้คุณเพิ่งผ่านความเหงา ความโดดเดี่ยวผู้เดียวดายมา <laughs> กำลังเหมือนผ่านอะไรที่แบบว่า ช่วงนี้ฉันเซ็ง ฉันเบื่อ อยากอยู่คนเดียวอ่ะ เพิ่งผ่านเรื่องนี้มา เหมือนคุณกำลังที่จะแบบว่า อยากยืนนะคะ ยืนขึ้นด้วยลำแข้งลำขาของตัวเอง Awakening ขึ้นมาค่ะ พลังงาน มีการตื่นรู้กับบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ เป็นช่วงที่ดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ว้าย The Sun ฉันไว้กับคุณหลายรอบแล้ว โอ้ย เดี๋ยวปิดประตูแป๊บสงสารบูโน่ เพราะว่าน้องแมวเขาไม่ชอบเสียงดังนะ สงสารเขานะคะ เขาเซนซิทีฟ เราได้ยินเท่านี้ เขาได้ยินมากกว่าเราแบบ ไม่รู้กี่สิบเท่า เอาละค่ะ ขอเสริมหน่อยนะ ดีจังเลยอ่ะ วันอังคาร แต่ที่แน่ๆฉันรู้แหละว่าคุณจะมีดวงเรื่องโชคลาภการเงินเข้ามา โอ้โห สุดยอด นี่ตัวแทนของแบบ เหมือนแบบ พลังแห่งการแบบว่า <laughs> จงโอบกอดความดวงดีของคุณได้เลย นะ Symbol Love ความรักมาไหม ความรักมาอยู่นะ เอาแหละ วันอังคารเป็นจังหวะที่ดีของคุณมากในเรื่องของ การเงิน นะคะ ในเรื่องของการเงินแล้วก็การตื่นรู้การแบบว่าเฮ้ยก้าวข้ามผ่านปีนี้ไปด้วยความไม่ข้องใจอะไรใดๆทั้งสิ้นอย่างเงี้ย นะคะ เหมือนคุณ มีการแบบพยายามกับตัวเองมาได้ระดับหนึ่งอะ เหนื่อยอยู่นะไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่ฉันเหนื่อยฉันแบบแฮปปี้ฉันได้เติมเต็ม ตัวเองฉันได้แบบทำดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ยคุณสตรองมากๆเลยนะแบบ คุณจะยิ่งมั่นใจกับตัวเองเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะปังมากๆชื่อเสียง โด่งดังนะคะ คำว่าแบบโหออร่าพุ่งนะคะเป็นดวงอาทิตย์มันลงเลยค่ะ วันอังคารสำหรับคนที่ว่างงานเป็นยังไงบ้างคนที่ว่างงานนะคะ อาจจะมีเรียกมาแล้วล่ะแต่เราไม่เอา นะคะถ้ามีเรียกมาอีกนะถ้าเรารู้สึกว่า เราอยากไปก็ได้นะมันขึ้นอยู่กับคุณเหมือนแบบมีคนเสนอให้อยู่แต่คุณไม่ทำก่อนหน้านี้แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ก็ขยันหน่อยเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ จะมีเซอร์ไพรส์ขึ้นมาอยู่อาจจะได้ข่าวนะคะเรื่องงาน แต่บางทีเราจะรู้สึกว่ามันยากเกินไปกลัวเราทำไม่ได้เราจะรู้สึกอย่างนี้ไง นะคะถ้าเราไม่มั่นใจอย่างเงี้ยเราก็ต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองใหม่พยายามใหม่นะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ทำงานเอาขอหนึ่งใบก่อน ว่างงานนะคะมีโอกาสได้เดินทางที่เกี่ยวกับงานเกิดขึ้นคุณอาจจะได้งานที่ต้องเดินทางนะคะหรือว่าไกลบ้านนิดนึง whatever สำหรับคนที่ทำงานประจำมีข่าวดีมากในเรื่องของเงินอาจจะได้รับเงินเดือนเพิ่มได้รับโบนัสนะคะ ได้เงินเพิ่มค่ะได้เงินเพิ่มเต็ม10เลยไม่หักค่ะ <laughs> เต็ม10ไม่หักเห็นไหม10เหรียญมาการันตีว่าคุณจะได้เงิน โชคลาภมีไหมมีนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำเหนื่อยไหมมันเหนื่อยอยู่นะคะแต่มันเหนื่อยแล้วมันได้โอกาสคุณอาจจะได้รับมอบหมายบางอย่างนะคะให้แบบว่าทำโปรเจกต์ทำนั่นทำนี่หรือว่าได้รับตำแหน่งใหม่ก็ได้นะคะซึ่งมันดีกับคุณมากเลยนะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวออนไลน์ยูทูบเบอร์ดาราหรือว่าเป็นนายตัวเองธุรกิจต่างๆนานาเป็นยังไง มีข่าวดีในเรื่องของเงินเข้ามานะคะเป็นจังหวะที่คุณจะได้โชว์คำว่า challenge ความท้าทายความสามารถของตัวเอง นะคะ ถ้าคุณ take action คุณจะได้ผลลัพธ์แต่ถ้าคุณไม่ take action คุณก็อยู่งั้น นะคะ งานปังมากนะคะงานปังมากบอกเลยแต่มันเป็นบางคนอาจจะต้องแค่แบบว่าเฮ้ยมันเหนื่อยแล้วคุณจะต้องวางแผนเยอะเท่านั้นเองนะคะ ขอหนึ่งใบธุรกิจส่วนตัวนายตัวเอง The Moon ขึ้นมาบางคนอาจจะมีงานเยอะอยู่แล้ว <laughs> บางคนอาจจะมีงานเยอะอยู่แล้วหรือบางคนรู้สึกแบบเฮ้ยช่วงนี้หงุดหงิดนะคะสมองไม่ปลอดไม่โปร่งไม่ค่อยเคลียร์แนะนำมันมีไพ่ Awakening ขึ้นมาใช้ คำว่า intuition คุณอาจจะต้องออกจากคำว่าความกลัวค่ะคุณมีความกลัวบางอย่างที่ติดมาอยู่นะคะทำสมาธิเยอะๆนะคะ มา move on ถึงเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเป็นยังไงบ้าง ภาระเยอะนะ เรื่องเงิน แต่คุณก็แฮปปี้ขึ้นเยอะเลย ในเดือนธันวาคม อาจจะมีรายจ่ายมาบ้างแหละ อาจจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว ซื้อของขวัญ whatever เกี่ยวกับเด็ก อย่างนี้นะคะ แต่มันมีอะไรที่ชุ่มฉ่ำใจอยู่นะคะ ในเรื่องของเงิน มีโบนัส มีโชค มีลาภนะคะ หรือว่า มีข่าวเรื่องเงินเข้ามาค่ะ แต่ว่า อย่าเพิ่งไปสร้างภาระเยอะนะ ในเดือนนี้ ถ้าอันนี้ขึ้นมาบอกเลยว่า ให้มันผ่านเดือนนี้ไปก่อน <laughs> คุณจะมีความสุข คุณจะคิดว่าคุณเหลือเฟือ แต่ว่า เราไม่รู้วันข้างหน้า แต่แค่แบบว่า อย่าเพิ่งเพิ่มภาระ ถ้ามีหนี้ได้ ถ้าคุณปลดหนี้ของตัวเองได้อะก็ดีนะคะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่เราจะ manage มีเงินเข้าค่ะ มีเงินเข้า แต่อย่าเพิ่งไปสร้างภาระ ถ้าคุณไม่วางแผนนะคะ การเงินค่ะ นี่เห็นไหม อย่าเพิ่งสร้างภาระนะคะ เพราะว่า อาจจะมีภาระหรือว่าการเงินที่เกี่ยวข้องกับ เฮ้ย มีคนมายืมนะคะ หรือว่า ต้องใช้จ่ายนะคะ เยอะมากนะคะ ภาระเยอะ ไม่ว่าจะเป็นบางคนมีหนี้เก่า บางคนหนี้เกี่ยวกับสุขภาพ บางคนก็แบบว่า เฮ้ย รายจ่ายเยอะแยะ แต่มันมีมาไหมหมอโบ มีมานะคะ ถ้ามีอันนี้ขึ้นมาไม่แนะนำให้สร้างภาระนะคะ แต่เงินน่ะได้แน่นอน สวัสดีคุณพัชรา วันอังคาร วันอังคาร มาค่ะ ต่อมาเงินของคุณนะคะ แต่เป็นช่วงที่คุณ take action หลากหลายอยู่เกี่ยวกับการทำงานนะ งานปังมากค่ะ แต่เหนื่อยนะคะ แต่ว่ามันก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ก็เป็นเงินของคุณนั่นแหละนะคะ ต่อมา ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด บางคนไม่รู้อ่ะ มีเกณฑ์ได้เงินปันผลหรือมรดกหมอโบไม่รู้นะ น้องๆนักศึกษาการเรียนมีไพ่แห่งการหยั่งรู้เกิดขึ้นนะคะ การเรียนสำเร็จแต่เป็นหงอยเหงา ไม่ค่อยอยากที่จะนั่นแบบเป็นเหนื่อยอ่ะ <laughs> เป็นเหนื่อยนะคะ ต้อง take action นิดนึงแหละนะคะ แต่ก็เข้าใจอยู่นะ เป็นช่วงที่แบบเฮ้ยมันเหนื่อย มันเซ็ง มันเบื่ออย่างเงี้ยแต่ถ้าทำได้ไหม ทำได้ถ้าเราทำนะคะ ความรักสายโสดนะคะ เหงาเหงาหงอยหงอย มีใครเข้ามาแล้วบางคนก็ไม่ค่อยอยากจะสนใจอะไรเลยสำหรับคนโสด มีใครมาไหมมี แต่เราจะโฟกัสที่งาน เราบ้างานนิดนึงนะคะ หรือเราโฟกัสที่เรื่องเงิน <laughs> มีคนเข้ามาค่ะ หรือว่าเราอาจจะแบบเฮ้ยสวยหล่อเลือกได้ รักษาระดับ คำว่าเช็คเรตติ้งไปก่อนอย่างนี้ก็ได้ เหมือนแบบว่า บางคนก็โสดเหงาๆนะ แบบไม่สนใครมานานไม่เปิดโอกาส หรือว่าไม่ไขว่คว้าโอกาสเองก็มี แค่คุณรู้สึกว่าคุณมีอีโก้บางทีปรับตัวยากนะคะ ถ้ามีมาก่อนหน้านี้น่าจะเป็นชาวธาตุน้ำถ้าที่กำลังจะเข้ามาจะเป็นชาวธาตุไฟ นะคะในเดือนนี้ คนที่มีเอาความรักคนโสดก่อนหนึ่งใบ รอไปก่อนอย่าใจร้อนนะคะคนโสดรอไปก่อน คนที่มีคู่เป็นไงคนที่มีคู่นะคะอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะจากคู่ของคุณเซอร์ไพรส์ในที่นี้อาจจะเป็นของขวัญหรือ whatever หรือใครที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เป็นแบบ long distance นะก็จะรู้สึกว่าคิดถึงพอสมควร นะคะบางคนมีอีโก้ใส่กันบางคนก็ภาระของใครของมันนะเป็นช่วงเวลาที่คนมีคู่นะคะ เหมือน เป็นจังหวะที่เราต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ เขาเรียกว่ารับรู้ ซึ่งกันและกันนะรับรู้ความต้องการของกันและกันบ้างนะคะ Awakening ก็คือคุณจะรู้บางอย่างไพ่ Awakening ขึ้นมา2ใบหนึ่งในนั้นเป็นเรื่องของความรัก คุณจะตื่นรู้ในเรื่องของความรักหรือว่าคุณจะเข้าใจกับความรักที่คุณประสบพบเจอมาหรือณตอนนี้ได้ดีมากขึ้นนะคะ โอเคแต่มาโวเห็นคุณมี9ถ้วยมาสนับสนุนอยู่นะ คุณอาจจะโฟกัสไปที่แบบ คำว่า คุณค่า หรือว่าเขาเรียกว่าสิ่งที่มันแบบมีคุณค่าที่มันคุณ counting ได้อะในเดือนนี้ อ่ะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีไหมล่ะ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่มีอะไรในเดือนนี้นะคะ ทีนี้คนที่เกิดวันอังคารถ้าเป็นสุขภาพ ก็การทำงานหนักกระดูกหลังไหล่ นะคะ มีอะไรอีก สายตา ภูมิแพ้ไขข้อกระดูกอย่างเงี้ยนะคะ สายตาก็เป็นนะบางคนก็กรดไหลย้อน คำแนะนำในเดือนนี้นะคะสำหรับทั่วไปเลยนะคะก็คือ ถ้าเหนื่อยก็พักอะ อยากจะเหงา อยากจะอยู่คนเดียวก็อยู่คนเดียวตามใจตัวเองให้สุดๆนะคะ คุณจะได้รู้ความต้องการของตัวเองจริงๆบางทีคนเรามันเหนื่อยมากอะแต่ไม่ได้มีเวลาที่จะเบรกอยู่กับตัวเองเลยเราเลยไม่รู้ว่าเฮ้ย ฉันวิ่งอยู่ตลอดเวลาฉันวิ่งเพื่ออะไรอะนะคะ Simple Love ตัวนี้นะน่าจะเป็นแบบ Heart จักระของคุณรอการบำบัดก็ได้นะคะตัวนี้ขึ้นมา บางคนไม่ค่อยอยากจะสนใจกับความรักเบื่อ ความรักไม่ตอบโจทย์หรือว่า ถ้าใครที่แบบว่าenergy แบบ Heart จักระเปิดแล้วอ่ะมันเป็นเหมือน จะมี คำว่าสัญญาณของใครสักคนเข้ามาแต่บางคนไม่สนไม่แคร์เลยคือคุณกลัวความรักแสดงมันถูกบล็อกอยู่ นะคะเขาให้คุณแบบใส่ใจกับในเรื่องของ self love เยอะๆด้วย คือ ท่าเดียวกับที่พี่อะไรเนี่ย แอบตกใจเบาๆ manifest ใช้คำว่า manifest ได้ไหมหนึ่ง ใช้ได้ค่ะ manifest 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 ได้นะคะ manifest ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง นะคะ ความปลอดภัยหรืออะไรก็ตาม เนาะ นี่มาดูหน่อยนะคะว่า อาจจะเป็นช่วงที่แบบไฮไลท์ของคุณก็คือในเดือนธันวาคมเนี้ย เหมือนคุณจะมองถึงสิ่งที่มันผ่านมาแล้วตลอดทั้งปีเลยอะคุณนั่งทบทวนตัวเองดู แล้วคุณก็จะเป็นแบบว่า เออ ฉันตื่นรู้อะไรที่เกิดขึ้นกับฉันบ้างอะเหมือนนั่ง เรานั่งดูอะเขาเรียกว่าอะไร memory ของตัวเองที่เกิดขึ้นในสมองเราอะนะคะ คุณอาจจะเขาเรียกว่า take action กับอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะเกี่ยวกับในแบบสายจิตวิญญาณหรือว่าสมาธินะคะ จะทำให้คุณเข้าถึง คำว่าตื่นรู้ของตัวเองได้มากนะคะ เห็นคุณค่าได้มากขึ้น The Sun มาบอกเลยช่วงเวลาที่แบบดีมาก ๆ ที่คุณจะ จอยนะคะ คือคุณจะมีความสุขกับความสำเร็จของคุณ นะ ที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าความสำเร็จของคุณมีมาก โดยเฉพาะเรื่องงาน ข่าวดีในเรื่องเงินด้วยนะคะ The Sun มาบอก แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องสำนึกรู้คุณกับ Divine นะคะ ก็คือ พลังศักดิ์สิทธิ์ ที่สูงส่งนะคะ ที่ support คุณอยู่เนาะ มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัว หรือเจ้าที่เจ้าทางของคุณกำลังสื่อสารหรือบอกอะไรคุณเผื่อคุณจะได้ตั้งหลักถูกนะคะ ไปทำบุญก่อนสิ้นปีเนาะถ้าทำได้จุดๆๆไม่บังคับ มีการจุดๆๆไม่บังคับ ใช้ความเชื่อนะคะ เรื่องแบบนี้ เอ้ยไม่ใช่สิ ใช่วิจารณญาณนะคะ ตึงพระพิฆเนศขึ้นมา สาธุ โอมเอาเลยนะเนี่ย ขอค่ะขอ อะไรล่ะ พระพิฆเนศขึ้นมา บางคนช่วงเวลานี้ เป็นช่วงที่ดีมากในเรื่องความสำเร็จ การเรียน งานแสดงหรือ ความสำเร็จมากนะคะ พระพิฆเนศหรือบางคนก็แบบพ่อแก่หรืออะไรอย่างเงี้ยสายแสดงสายแบบ โซเชียลนะคะ ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะ บางคน แต่โดยหลักเราเป็นพระพิฆเนศนะคะ ที่หนุนนำพรให้คุณในเดือนนี้นะคะ หลักๆเลย พลังงานดีมาก แล้วท่านก็ขจัดปัดเป่าอะไรบางอย่างให้คุณด้วยสำหรับสายมูนะ อุ้ยดูสิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเต็มเลย คุณไปขออย่างไว้นะ นายศูนย์วสัน90 <laughs> อุ้ย90เพิ่งออกไปไม่ใช่เหรอฉันไม่ได้บอกหวยนะคุณหมายถึงว่าคำอธิษฐานนะคะ ร้อนตัวคำอธิษฐาน ของเรากำลังจะสำฤทธิ์ผลค่ะเลิศ กดกระดิ่งอีกก่อน ไม่รู้แหละบางคนก็ไปขอศาสตร์จีนบางคนขออะไรก็ได้นี่คุณไปขอคุณไปอธิษฐานขอพรมาแล้วนะคะ อ่ะหนึ่งในนี้ใครที่มีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้าระวังนะคะ ควรทำอะไรไหม ถูกใจท่านถูกใจนะคะถ้าคุณจะไปทำบุญหรืออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเจ้าที่เจ้าทางของคุณถูกใจ ช่วงนี้แค่เตือนคุณในเรื่องของรักสามเศร้าถ้าใครมีถ้าใครไม่มีก็คือไม่ต้องซีเรียสนะคะ complicate บางเรื่องแค่มันเป็นบางเรื่องที่มันยากที่จะอธิบายได้เฉยๆ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว้าย ของมีค่า ตายแล้วตายแล้ววันอังคาร <laughs> ตายแล้ววันอังคารฉันไม่ได้เกิดวันอังคาร วันอังคารมีของมีค่าด้วยแหละ ไหนล่ะฮึนี่ เซอร์ไพรส์จะมีได้ของมีค่า ของมีค่ามาจากไหนอ่ะ อาจจะเป็นโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือ ท่านก็บอกมาว่าคุณจะได้แหละไม่ต้องเครียดเราจะได้ยังไงมันก็จะได้อะค่ะ ค่ามากค่าน้อยก็แล้วแต่เราอะนะคะ ให้เราทำอะไรไหม ให้เราทำอะไรไหม หมอโบไม่อยากจะจับใบนี้เลยแต่มันขึ้นมามันตึ้งขึ้นมาเลย อยากได้ก็เสี่ยงเอา ดวงใครดวงมันพะนะ <laughs> ดวงใครดวงมัน นะคะถ้าจะทำบุญทำกับอะไรดูซิมีอะไรบอกหรือเปล่าทำไมในนี้ท่านไม่บอกเลยอะ แต่มีโชคเรื่องเงินตั้งแต่แรกแล้ว อาจจะมีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงทายก็ได้นะอ๋อเจ้า ทำบุญเกี่ยวกับอะไรล่ะฮะ ได้แหวนเพชรเม็ดงามอีกต่างหาก ขอหนึ่งใบ ปลาเหรอปล่อยปลาเหรอคะ ปล่อยปลา แล้วก็บางคนก็เพิ่งเห็น สัญลักษณ์คือพระพรหมมาเหรอพระพรหมท่านพรหม ปล่อยปลาแล้วก็ ถวายดอกไม้สีขาวทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะแล้วก็กรวดน้ำด้วยนะ กรวดน้ำนะคะ ตายแล้วอุ้ยตายความตื่นเต้นของถวายน้ำเปล่าโอ้ยโทษทีค่ะเห็นไหม อยู่ดีมันก็แบบ เขาเรียกว่าความ เหรอ เห็นไหมโชคตกใจ <laughs> มือฉันสั่นเลย ถวายน้ำนะคะ ถวายน้ำ คุณจะถวายกับสถานที่ใดที่หนึ่งก็ได้หรือว่าเอาน้ำเปล่าขึ้นหิ้งบูชา หรือ นี่ที่ที่คุณบูชานั่นแหละ ถวายน้ำค่ะ มา สุดท้ายนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคาร ยาวกว่าเพื่อนเลยนะนี่ พระพิฆเนศคะ สื่ออะไรถึงคุณตอนนี้ decision ค่ะ decision understanding จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามพยายามเข้าใจกับสิ่งที่ อะไรนะ กับสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผลณปัจจุบันน่ะนะคะ คำขอของคุณท่านได้สัมผัสถึง นะคะ ได้รับรู้ถึง decision การตัดสินใจบางอย่าง จะต้องเข้าใจด้วย บางครั้งคนเราไม่ชอบการตัดสินใจนะ แต่ถ้าคุณทำความเข้าใจดีๆ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณ นะคะ จะตัดสินใจแบบไหน คุณจะดีไซน์แบบ อะไรที่เกี่ยวกับ ตัวเอง แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดได้อะนะคะ <coughs> วันที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็คือวันอาทิตย์ วันมงคลนะ วันมงคลก่อน มันมีวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันพุธ อาทิตย์ พุธ พฤหัส นะคะ เลขมงคล <coughs> เลขมงคลมี เลข9นะคะ เลขสำรองเป็นเลข1นะ ทิศ ไม่มี ถ้าทิศสำรอง เป็นทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือ นะคะ <coughs> โอเค ถวายน้ำแค่นั้นแหละนะคะ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์นะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ทุกคนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Happy New Year นะคะ ใครสนใจอยากลงคอร์สไพ่ยิปซีกับหมอโบทักมาหาแอดมินได้นะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ส่งท้ายปี ขอให้โชคดีค่ะ ไปต่อกันที่วัน พุธนะคะ เดี๋ยวจะจบ Live นี้ก่อนนะคะ ก็รออีก 5 นาทีนะคะ ก็ขึ้น Live ใหม่จะเป็นวันพุธนะคะ